เช็ดเช็ด เช็ดระวังแค่นเออมาเงี้ยวพี่น้องเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควบลงห่าห่า เอาไม่ต่อยเอา เขาเกาะ สูงซ้ำเนี่ย โอ้หลานชายเก่งกระดอนี่ โอ้เก็บมางิ้วมาโอ้โหสุกเงินสิเคะเลย เบ้อ เก็บประหัด เก็บเก็บเก็บโอ้ โอ้เก่งแท้ยืมไม่ใช่ครูอีกนี่ ฮ่าเฮ้ยบ่ถึก เอ้าบ่ถึกกันดิ โอ้ยเชนยูนดู ฮ่าอ๋อแต่เชนเก่งแท้นี่ โดยกับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวพวง อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้บ่ อ่าบ่ได้ไปเวียกเนาะเพราะว่า บ่สบายพี่น้องเลยพัก พักสองมื้อเนาะว่านี่กับมื้อนี้บ่สบายก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเลย เป็นไข้เนาะไข้แตกเป็นหวัดพี่น้องเลย กับบรรยากาศก็เปลี่ยนเนาะบรรยากาศเปลี่ยนแปลงคนก็เป็นหวัดเป็นไข้หลายเนาะสาวพวงก็บ่ได้ไปเวียกเด้อวันนี้มื้ออื่นพุ่นแหละสิไปพี่น้องเลย อ่ะมื้อนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเนาะ มาเบิ่งสาวฮัดต่อยมังงิ้ว สิไปเก็บมังงิ้วซอยสาวฮัดก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นต่อยมังงิ้วแกะเนาะ มังงิ้วก็เต็ม กกบ่เลยแกะบ่ทันจนห่าวพี่น้องเลยเนาะ ไปไปเก็บมังงิ้วนะสาวฮัดก่อนบัด มึงแน่มังงิ้วนะพี่น้องดกดก ห่าวบ่ได้เนาะ เอาบ่ทันแกะบ่ทันห่าววัด ทางนี้เขาก็แกะแล้วเขาก็สิมาตากไว้ อยู่เดด ตากไว้เดดตากเสด็จอะไรให้มันคุย หลานชายสับพวงเก็บมาเงี้ยวอยู่ ผมย่างไปหาเพิ่นก่อน นี่ก็เด็กๆสมาชิกเด็กๆผู้อยากกินนมแม่ก็บ่ให้ลูกกินนม แล่นยำยำ หลานชายเฮ็ดหยังเด้หลานชาย เบิ่งมาหาเพิ่นก่อนเนาะ หลานชายเฮ็ดหยัง หลานชายเอ้ย หลานชายคนดุ เฮ็ดหยังน้อ
ที่มาเงี้ยว
เชนเฮ็ดหยังน้อ ฮะ เชนเฮ็ดหยัง
ตัดไปใช้
<laughs> ไปตอนมังงี้ว่าเชนเก็บ เชนเนี่ยมาสาไทยคลิปได้นี่นา เห็นอะไรน้อ เห็นอะไร
โอ้ไฟปลูกนี่ไฟปลูกให้มันใหญ่น่ะ
<laughs> ตัวเชนน่ะบุอ่ะชาว
ไปใจ
ชาวไทยคลิปได้เชน
ไปที่ลง
เชนชาวไทยคลิปได้เชนเห็นอะไร บ่สนใจป่านนี้ เช่นชาวไทยคลิปเช่นคือบ่สบายดี อ่าสบายดีไหมมาไว้ เช่นเช่นบ่พาเช่นไปกินขนมได้นี่ เฮ้ยนี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วออกไป
เช่นขึ้นไปยังน่ะ เช่นเก็บนั่นละงิ้วนั่น เก็บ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  เก็บใช้คู่นี่พวกนี้มันเก็บ <laughs> ไอ้สองชามะ มาเดี๋ยวแม่มาเก็บนะ มาเก็บมางิ้วมาไว้ เก็บมาเก็บใส่คู่ไปไปแกะไป เช่นชาวไทยคลิปได้เช่นคือบสบายดี
เนี่ย
อ่ะเช่นกับเก็บเลย เก็บเก็บเก็บอ่ะสบายดีก่อนวะ เห็นอะไรเนาะเช่นสบายดีเช่นดื่มแล้วบ่
สบายดี
สบายดีเด้อเสียวเบ้างามๆเอาไหม เอาไหม สบ
สบายดีเลย
สบายดีเด้อป้าลุงว่าสิเลย <laughs> มันยังนะ <laughs> มันยังนะ มันตามน้องชายบ่นะ สบายดีป้าลุงเด้อเฮ้ยวะ
สบายดีเลย
ป้าลุงเถอะ
ไปดู
เออเช่นเก็บมางิ้วบ่
ก็มักนิ้ว
โอ้ดูแท้เก็บเก็บเก็บ อืมโอ้โอ้เก่งหลายแต่เชนเนี่ย เก็บเก็บมางิ้วนะ เก็บกันไปถอกไว้เด้อถอกไว้กระสอบเด้อ <coughs> หลานชายเก็บมางิ้ว ป้าหลานชายเก็บหลายแท้นี่นะ อ๋อเถอะ เจ็บคู่เชยอ๋อ โอ้โหเห็นยังเห็นยังนะ เอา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  เอากระสอบนี่ นี่ เก็บใส่กระสอบแล้วบาทนี้มันจังบ่เต็มง่าย ไปใช้นะ โอ้ไปเก็บมันงิ้วบ่ไก่แท้มันงิ้วกันเนาะ มันงิ้วกันล่นไก่แท้มันงิ้วเช่นนี่ อ่า อ่า เอามาเก็บมาเก็บ อืม มาเก็บมาเก็บใช้คู่นี่ โอ้หลานชายเก่งก็ได้นี่ โอ้เก็บมางิ้วมาโอ้โหสุกเงินสิเคะเลย เบ้อ เก็บประหัด <laughs> เบิดแหละช่างน่ะหลายช่างกองพูนอยู่ชื่อว่าเบิดนี่น่ะอ้ายังมาเบิดถูกมางิ้วกองพูนอยู่ อ่ามาแม่ มาเบิดชื่อว่าเบิดเลยมาแม่มาเก็บอีกนะ เก็บงิ้วมันสดเชนเด้อ ลมแห้งครับ ลมแห้งครับ มะม่วงปีนี้ก็ดกดกพี่น้องเลยมึงเนี่ย
เอาไปนี่กระโดด
เนาะ <laughs> หลานชายกับสอนความโอ้ย มะม่วงปีนี้ดกได้นี่ขนาดว่ากินข้าวมือแล้วยังซ้ำนี่พี่น้องเลย ถ้าว่าห้ามบุกินยังจะซ้ำได้เนาะ ดกขนาดเลยมะม่วงนี่ ปิดกินข้าวมือกินชม กินข้าวมือมื้อหนึ่งหาหกเทื่อก็ว่าไม่ได้กินมะม่วงนี่ ก้อยแจ่วปลาแดกแซ่บๆพี่น้องเลย นี่ แจ่วหวานๆเนาะ แจ่วน้ำปลาหวาน
ไอ้มาหานะ
นี่ มันยังเกาะ ฮะ
อันนี้
เฮ็ดอย่างไรอย่างน้อ
เมื่อเอาไปได้ มันสูงแบบนี้เลย
เอาไปได้บ่
เอาไปได้ได้จังเอา
อ๋อ เอาเช่นยังได้ตัวนี้บ่
ได้ตัวนี้
เมียงม่วงพี่น้องเงินนี่
พี่น้องมันแสบตา ฮะเป็นน้ำทงปู
ฮะ
เป็นทงปู เอาจับเอา
เอาเอาแล้วเช่นอยาก กัดกินแล้ว
จับก็ได้
ล้างน้ำก่อนเลย ไปไปเก็บอันมังเงี้ยป้าฮัดเชนกันไป ให้ป้าฮัดเชนอยู่ใช้ ไก่ปะ
ไปไกล
<laughs> ไปยัง ใช้ขู่น่ะ คือถือเอาขู่น่ะ
ฮะ
ก็ถือเอาขู่อ่ะ
นะ
มันฮัก ไปเก็บมังเงี้ยป้าฮัดอีกไปเผื่อป้าฮัดเชนต่อมังเงี้ยอยู่ แม่นบ่ป้าฮัดเชนต่อมังเงี้ย
แม่น่ะมันยังเห็ดนี่อยู่
อ่าฮะ อืม บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย เสียงแบกห้องเสียอยู่นอกขังลูกเพิ่นไว้ ยันมาคบ ปล่อยแม่เพิ่นไป น้องสะกะบกแล้วนี่ น้องสะที่ว่าสะพวงตักน้ำหดผักคู่มือ บกอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มัน มันบ่ดึก บ่กุ้มปีช้ำบกแล้วแห้งกระแรงเลย ยังยังยัง
โอ้มันทำได้
เช็ดเช็ดเช็ด
อย่าไป
เนี่ยประหัดเทน ต่อยเงี้ยวนะ
อ้าว
เช็ดเช็ด เช็ดระวังแค่นเออมาเงี้ยวพี่น้องเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควบลงห่าห่า เอาไม่ต่อยเอา เขาเกาะ สูงซ้ำเนี่ย อืม อืม โอ้ ฉันเอาเฮ้ย นี่สูงครับ เออฉันเนื่องวันเนื่องมานะ ฮ่าฮ่า ฮะฮะ ฮะ อืม แม่ปล่อยแล้วไปยังแม่นี่เนาะ ทำเลย
กินได้อยู่
เช่นเก่งแท้ขึ้นได้อยู่
ไม่ขั้นไดขึ้นแล้ว
โอ้ไม่ขนาดขึ้นดิ เห็นเก็บไม่อยู่นะ ยังมันถือหัวบ่ ไม่เห็นตกใจหัวดิ ผู้แบ่แช่บ่ไปหาปล่อยแบ่กันเช่น แม่นอนห้องไอ้แช่อยู่ เนี่ยบางงี้ก็กันกระดกซับ โอ้โห อ้าว ใครไม่แบ่นะ เนี่ยก็ดีกระดกซ้ำพี่น้องเลย มันเงี้ยว แม่แบ่อยู่เนาะ ปล่อยแบ่ก่อน นี่ แบ่ แม่น้อยสี่โต นี่ เล็กๆเอาออกมา พอแล้วพอแล้วพอจะกดทันบ่ล่ะ บอยไปหากินนมแม่ผู้ บอกแล้วไปแล้วบ้านนี่นะนะ
ไปไปแล้ว
ไปแล้ว ฮะเก็บงิ้ว เก็บงิ้วเก็บงิ้วอ่ะหลานชายย่อไป
มันยังมัดนั้นอยู่น่ะ
เออมัดกระยาแล้วเก็บพอกับเก็บ เก็บไหม เอาใส่คู่นี่ เอาอืม อืม หลานชายเห็นยังนะ เก็บเก็บเก็บ โอ้ โอ้เก่งแท้ยืมมาใส่คู่อีกนี่ ฮ่าเฮ้ยบ่ถึก เอ้าบ่ถึกกันดิ โอ้ยเชนยูนดู ห่านอ๋อแต่เชนเก่งแท้นี่ เอ้าบ่ถึก เก็บเก็บ อี อึบอ้ายมาเงี้ยวนี่อ้าว มาเงี้ยวก็อยู่สูงครับเนาะพวก เอาบ่ได้พวกขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยมา มาเงี้ยวกระดกอยู่เอาบ่ได้ หมดแดงลาย อย่ามันครบ อย่ามันกัด ตัวเชนขึ้นก็งิ้วได้ว่าเชนผู้สูงใช่ไป ขึ้นมางิ้วให้แน่
มาได้ ยังขึ้นได้
ฮะ ไพ่ขึ้น
ยังขึ้นมาได้ยังยังขึ้นได้
ไพ่ขึ้นได้
ยังได้ขึ้นได้
เอาตัวเชนเด้
ยังขึ้นมาได้
โอ้เชนยังน้อยติ
ยังน้อยอยู่
โอ้ เชนขึ้นมาได้ มาต่อยงิ้วยามแรงพี่น้องเอ้ยต่อยงิ้วนี่มางิ้วก็จ้าลกกระดอกผมมันหนักสูงเอามาได้ต่อยเอาคัดคอ ฮ่าพระบรรยากาศตอนแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ยน้อง ตะเวนกับสิตกดินแล้ว บรรยากาศ ลมพัดเย็นดีอาจังไดสำหรับคลิปนี้ก็สะพวงก็จะจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนไปหา ต่อยงิ้วเก็บมางิ้วไว้พี่น้องเอ้ยเนาะจะได้กับคำเลยไปไล่งัวไล่ควายแล้วบัดอาจังไดสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอลาสำนี้ก่อนเด้อไปพบไปพ้อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี